โดนผู้ชายสูบโดนผู้ชายหลอกสูบอะไรเงี้ย ผมผมมองว่ามันเกินไปอ่ะ มัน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 กาดด่ากันเอาตายอ่ะ แบบแบบนี้ผมผมไม่ค่อยโอเคอ่ะ เข้าใจใช่ไหมครับคนที่คนที่ด่าอยู่ไหมครับ คนที่ด่าคนที่ด่าอยู่ไหมครับ
ไอโจไอโจอ่ะ
ไอจออยู่ไหมจอ ไอจอ
เอาง่ายๆเลยแบบ อย่าง พูดไปนะหาว่ากูบ้ากามอีกว่าผมเปิดดูกับตะก๊อปอะไรเงี้ยแล้วผมมองว่าจินจุ้งด่าอะไรเงี้ยมันก็ยังแบบ มันก็อยู่ในอารมณ์ที่ว่าเออเข้าใจผิดว่าตำรวจมัน
นี่เดี๋ยวผมสรุปให้ในอินคือที่คุณนั่งคุยในอินอ่ะประมาณนี้ไว้ง่ายๆเลยนะคุยกันมาง่ายๆคือ story ในเมืองอารมณ์อารมณ์ในเกมอารมณ์ story อ่ะเข้าใจกันได้ไม่มีปัญหาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือคำพูดคำจาในการด่ามันไม่เกี่ยว story เว้ย นึกออกปะมันไม่เกี่ยวเลยมันไปด่าเขาเรื่องเรื่องแบบอารมณ์ส่วนตัวจนที่รู้สึกว่ามันไม่สมเหตุสมผลอ่ะเพราะว่าความเป็นจริงแล้วอ่ะถ้าพูดถึงรายละเอียดณเหตุการณ์ตรงนั้นอ่ะ พวกมึงก็ชนเขาเหมือนกัน เขาเองก็ชนเหมือนกันและรถที่ชนพวกมึงตายหลายช็อตคือรถพวกมึงทั้งนั้นเลย ถ้าถ้าแบบไม่ไม่ถ้าไม่เชื่อตรงส่วนนี้พี่มีหลักฐานให้ดูแต่พี่นั่งกอให้ดูเทียวิเลยว่าใครชนกับใครกันแน่ อันนั้นพี่ว่าลมเกมนะตรงนั้นอ่ะมันเข้าใจได้เว้ยแต่สิ่งที่มึงด่ากูมันเกินไปหน่อยมึงคนละเบอร์เลยอ่ะมึงคนละเรื่องเลยมึงเอาเรื่องอื่นมาด่าไม่ใช่ story เลยอ่ะ ซึ่งในอินเขาไม่โอเคส่วนนี้
ใช่ครับคุณชักไอยังไงผมผมรบกวนฝากคุณชักหน่อยดีครับเพราะว่าสุดท้าย ผมมองว่าพอตะก๊อฟไปถามเขาบอกว่าเป็นเพราะยศสูงไม่เตือน แต่คำด่าคือ โดนโง่โดนผู้ชายสูบ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการที่ว่ายศสูงไม่ได้เตือนตรงนั้นเลยครับ
เราไปด่าเขาเลยวะคนดู
พอเข้าใจใช่ไหมครับ
เอาต่อแตกไม่แตก
อย่างเงี้ยผมผมรบกวนรบกวนรบกวนฝากหน่อยครับแต่ส่วนเรื่องชนตำรวจชนอ่ะ เดี๋ยวหลังจากเนี้ยผมจะกลับมาคุมแบบกลับมาละผมก็เอาพูดตรงเลยผมหมดภารกิจ โอ ซี ละ และ ไอ ซี ผมก็ต้องกลับมามารันละแล้วเรื่องการชนอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะปรับให้การเล่นมันมีการชนอยู่แล้วครับไม่ว่าจะเป็น lk ชนตำรวจหรือตำรวจชน lk สุดท้ายมันจบด้วยคำว่าขอโทษ
ครับครับ
ใช่ครับมันจบมันจบด้วยคำว่าขอโทษเลยมันจะมันจะซอฟต์มากขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเหลือเรื่องตำรวจเดี๋ยวผมเคลียร์ให้ แต่ยังไงผมฝากฝากฝาก lk ด้วยนะครับ เพราะว่าสุดท้ายตำรวจมันงอมอ่ะมันมันไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยมันงอมแค่นั้นเลย
กระสุนมีแต่บนรถเพื่อนเอาไหม
น่าจะมีเรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับ ขอบขอบคุณมากครับ lk ขอบคุณมากครับขอบคุณคุณชาครับขอบคุณ lk ทุกคนครับ
ขอบคุณครับ
ยังไงฝากด้วยครับครับขอบคุณครับ
พี่นาย
ขอโทษด้วยครับ
มีมีเรื่องของซับพี่
ว่า
พี่เบาอยู่ไหนพี่เบา
เนี่ยกูอยู่เนี่ยอยู่นะ
มันมันไม่ตามจริงมันไม่อยู่ในกฎมันเป็นที่พี่เคยสั่งเอาไว้ทุกอย่างก็คือพวกเคส จะไม่มีการโถมอันนี้เข้าใจแต่ว่ามันจะมีเรื่องของ เคสที่เอ่อไปแล้วอ่ะพอตามปกติพอจะต้องยังแท็กต่อถ้าแบบว่ามันมันมันไม่มีในกฎใช่แต่ว่าถ้าเท่าที่ซับเคยอยู่กับพี่อ่ะคืออยากให้เป็นเน้นที่เคสที่มันยังไม่เอ่อหรือเปล่า แต่การทำงานของตำรวจตอนนี้เหมือนเหมือนแบบว่า กูกูจะจับมึงให้ได้กูไม่สนมันประมาณนี้เลยพี่ ซึ่งระยะเวลา
สกอร์จบห้าสิบต่อหนึ่งครับคุณดู
มาจับซับ
ห้าสิบต่อหนึ่ง
ใช้เวลาสองนาทีครึ่งซึ่งแบบซับไปทำหลายอย่างจนรู้สึกว่าไม่มีฮออยู่ไล่ซับแล้วเพราะว่าในในหลักฐานของซับอะคือซับ
แก๊ง
ชัวร์ๆแล้ว
แก๊ง เอฟ ซี ตัวน้อย
ไม่มีคนมาไล่แล้วจู่ๆพอกลับไปเซ็ตของที่เลเบล ก็มีฮอตามมาลำหนึ่งตอนนั้นคือยังไม่รู้สึกนึกว่าตาอ่าตามคนอื่นพอมาถึงตรงเติมน้ำมันหลังคุก จู่ๆเขามาอ่าให้ ให้รถมาไล่ยิงซับแล้วก็จับแล้วก็บอกว่าอ๋อผมแท็กอยู่ครับ พี่อุ้ม แต่ว่าเคสในเมืองยังมีอยู่นะพี่
ความหมายที่จะสื่อคือว่าเคสอะมันเกินไปแล้วมันหลุดไปแล้วล่ะ แต่ก็ยังจะมาจับคือเหมือนประมาณว่าส่วนตัวกับมึงถูกไหม
อืมไม่มันส่วนตัวกับ lk พี่พูดตรงๆว่าทั้ง lk เลยเพราะว่าหลายๆคนก็มีเรื่องมีทั้งแบบมันชนคนโดนนู่นนั่นนี่ มันไม่ใช่แค่ผมหรอก
อืม อ๋อตำรวจคนนั้นชื่อ ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูไปหาเองอ๋อโอเครู้เรื่อง ก็เดี๋ยวหลังจากเนี้ยมาคุมแล้วล่ะก็เดี๋ยวจะมาดูให้ส่วนเรื่องการเล่นน่ะ ถ้ารู้ว่าอะไรไม่อะไรอะไรไม่ไม่ไม่ถูกใจหรือไม่ไม่ไม่เข้าใจอะไรให้มาถามหรือ แนะนำแนะนำให้มาคุยกันแบบแบบที่เคยเล่นนะครับ lk คือถามไอ้คุยก่อนด่าเป็นไปได้ให้มันเป็นแบบนั้นเพราะว่าสุดท้าย คุณจะด่าไอ้ที่ไอ้สัตว์อะไรต่างๆผมเชื่อว่าถ้าการที่คุณมาบอกผมอะรับรองว่า คุณสะใจมากกว่าด่าไอ้ที่ไอ้สัตว์ตำรวจแน่นอน ไอ้เรื่องของมึงเดี๋ยวกูจัดการต่อให้อาโบใช่ไหม
ใช่
แป๊บนึงส่งข้อความหาก่อน
เดี๋ยวถ้าพี่ต้องการหลักฐานเดี๋ยวผมเปิดเปิดให้พี่ดูเลยก็ได้ว่า
ส่งมาส่งมาส่งมา
ไอ้ผมผมขอเป็นเปิดได้ไหมผมขี้เกียจเพราะมันยาวอ่ะใช่มัน
มีเรื่องหนึ่งอันนี้ผมอยากให้อินไปแก้หน่อยอ่ะไอไอมันมีกฎหนึ่งของประเทศว่าหากโดนไล่อยู่อ่ะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ห้ามพาวอ่ะแต่ว่าแต่เมื่อวานอ่ะผมมีช็อตหนึ่งคือนั่งดูไอ้ซับอ่ะมีฮอตามใช่ป่ะแต่ซับพาวได้ผมเข้าไปถามตำรวจว่าทำไมถึงพาวได้เพราะกฎประเทศมันเขียนเลยว่าห้ามพาว
ห้ามพาวต่อหน้าปะ
ตำรวจบอกว่าก็ไม่มีภาคพื้นเลยพาวได้ผมว่าแม่งกฎโคตรย้อนแย้งเลยโคตรปัญญาอ่อนเลย
อ๋อตำรวจพูดงี้เหรอ
รู้นะอันนี้ผมอันนี้ผมไม่รู้ไอ้หมายถึงว่าผมไม่รู้ว่ากฎมันเป็นไงผมไม่มั่นใจผมเข้าไปถามมาแล้วเขาบอกว่า ถ้ามีฮอไล่อย่างเดียวไม่มีภาคพื้นพาวได้
ตีตามกฎประเทศตะก๊อฟ
อันนี้ผมไม่รู้ว่าบอก gameplay เป็นอย่างนี้
gameplay gameplay ทุกอย่างต้องอยู่ภายใต้กฎกฎประเทศครับ
นั่นไงแต่ทุกคนเข้าใจแบบเดียวกันเนี่ยพี่เดนอ่ะ
ใช่ป่ะครับเป็นแบบที่พี่พูดว่าถ้ามีภาคพื้นพาวได้ถูกไหม
ใช่
ผมผมแค่จะบอกว่าอันเนี้ยในอินควรเปลี่ยนนะก็คือไม่ว่าจะฮอหรือภาคพื้นถ้าตามอยู่อ่ะห้ามพาวเพราะว่าเวลา
จริงๆแล้วมันมันต้องเป็นแบบนั้น
พาวรถเสร็จ น้ำมันเต็ม
มันต้องเป็นแบบนั้นนะ
ไม่แต่ว่ามันจะมีเรื่องของอย่างนี้พี่สมมตินะว่าฮอแม่งแท็กอย่างไกลเลยพี่อย่างไกลแล้วไม่ได้ยินเสียงฮอผมแบบอย่างอย่างกรณีหลายๆอย่างสมมติว่าไม่พี่ไม่ได้ยินเสียงฮอแล้วพี่กดเผาถ้ากับพี่ผิดเลยนะถ้าอย่างนั้นอ่ะ เพราะว่าฮออ่ะมันมีมันแท็กได้ระยะคือสุดสายตาแน่นอนอ่ะแล้วมันระยะการได้ยินของเรากับมองเห็นมันเงยหน้ายังไงบางทีมันมองไม่เห็นเลยพี่
ไม่อันนี้พูดถึงพูดอันนั้นคือเหตุสุดวิสัยเว้ยพูดถึงในกรณีที่แบบว่าเขาไล่อยู่บนหัวมึงเขาแบบเขาไล่มึงอยู่มึงรู้อยู่ว่าโดนฮอไล่อ่ะ แต่ถ้าสมมติว่าพี่สมมติมึงอยู่เผาใช่ป่ะไอ้ซับแล้วพี่ขับฮอมาโง่ๆแล้วพาต่อหน้าไอ้นั้นโดนก็โดนก็โง่แล้ว ไม่โดนอย่างนั้นโดนไม่โดนไม่โดนอยู่แล้วคือใบก็ไม่แจกมั่วซั่วหรือแบบโดนไม่แจกมั่วซั่วแล้วมันก็ความสมผลดิ
อืม
ถ้าแบบกูไล่มึงอยู่มือพาต่อหน้าอันนี้พี่ว่าไม่เหมาะเว้ยมันแบบมัน
อ่าใช่ใช่ใช่เพราะภาพพื้นอ่ะโอเค
ตำรวจเดี๋ยวมึงวอศูนย์หน้าไอ้วอวอศูนย์หน้าสอนอด้วย
เพราะผมรู้สึกว่าการเผารถ
ไม่มีเคสแล้วใช่ไหมตามนั้น
ไม่รู้มี story มีหรือเปล่า
มีมีมีอยู่มีอยู่
อ๋ออันนี้มี story อยู่เหรอ อ่างั้นไล่รีบไปก่อนไล่รีบไปก่อน
มีโอจีกับเวทไงมีโอจีกับเวทไง
โอเคครับถ้ายังไงก็อย่างที่พูดเลยเดี๋ยวผมรับปากก็เดี๋ยวจะปรับปรุงในส่วนที่ตำรวจเล่นพลาดให้
อ่าแล้วแล้วเรื่องแล้วเรื่องนี้สรุปยังไงพี่เพราะว่าจะได้แบบเตือนทุกคนถูกเพราะว่า
พี่ว่าไม่ควรนะ
ผมเข้าใจ
เรื่องพาวเหรอ
ใช่พี่ว่าไม่ควรเลย
พาวถ้าตามอยู่ก็ไม่ต้องไม่ควรพาวอยู่แล้ว
ก็คือไม่พาวเลย
ใช่ก็เหมือนซับไล่ไล่ฝั่งตรงข้ามอยู่แล้วเขาวับเข้าเขาพาวรถอ่ะ
อืมมัน พี่จะว่าไงดีก่อนนะเนี่ยก่อนนะเนี่ยมัน ทำกันจนแบบ
มันเป็นเหมือนที่ผมพูดนะอินก็คือถ้ามีฮอก็คือพาวได้ถ้ามีถ้าถ้ามีภาพ
ใช่
พาวไม่ได้
ประมาณนั้น
ผมก็เลยว่ามันย้อนแย้งกับกฎประเทศไง
อ่ะจริงๆแล้วทุกอย่างมันต้องอยู่ภายใต้กฎประเทศครับเดี๋ยวตำรวจเดี๋ยวผมจัดการให้อ่ะผมเข้าใจแล้ว
ปรับไปปรับได้ครับอันนี้ไม่ปรับได้เพราะทุกคนเข้าใจมาอย่างนี้มันสักพักแล้วเราเปลี่ยนก็คงยากเราให้ได้อินประกาศไปว่าหลังจากนี้ไม่ว่าจะพาวในรูปแบบไหนก็ตามหากโดนไล่ล่าอยู่ห้ามพาวทุกกรณี
ได้ได้ครับได้ครับเดี๋ยวเน้นย้ำให้เดี๋ยวเน้นย้ำให้
แล้วอันนี้อันนี้ขอถามเพิ่มเติมเพราะว่าเผื่อเป็นกรณีศึกษาอย่าง
ที่ที่เยอะเลย
ไม่แล้วที่ที่ที่เมื่อกี้ซับถามไปเนี่ยว่าเราไม่รู้ล่ะเราไม่รู้ว่าพอตามสมมติ
คือเหตุการณ์เนี้ยสุดท้ายนายกเขาอย่างที่ตะกอบบอกอ่ะก็มีนายกเป็นด่านสุดท้ายอยู่ดี
ใช่
ในเหตุการณ์เนี้ย
ให้ไหมอ่ะเออ
ใช่
โอเคถ้าอย่างนั้นโอเคเพราะว่าผมถามเผื่อไว้ก่อนไงเพราะว่าผมก็ต้องบอกคนในแก๊งด้วยว่าถ้ากรณีนั้นเกิดขึ้นแล้วมันต้องเป็นยังไง
ได้เลยสัญญาเลยว่าถ้าโอเคพาก็จะแจ้งไปทุกกรณีแค่นั้นเองครับ ยอมชอบยอม
แปลกๆ
ไม่มีไม่มี
ไม่ใช่ผมถามด้วยดิไอ อี พี ตำรวจเขาเขามีกันเยอะไหมใน
อ่าตอนนี้มีไม่เยอะตอนเนี้ยวิธีใช้อ่ะมันยังถูกจำกัดอยู่เดี๋ยวผมกลับมาผมจะแก้การใช้ละให้มันชัดเจนมากกว่านี้
นี่อินถ้าวิธีการใช้เบื้องต้นอ่ะถ้าหากมีกรณีรถบัมกันแบบเกินเหตุที่ตำรวจควบคุมได้เปิดวงแดงแล้วใช้เลย
ใช่ใช่
ต้องต้องใช้แล้วเพราะว่ามันการไดบายไอ้ไอ้อย่าลืมนะว่า อี เอ็ม พี อ่ะทุนเดิมอ่ะพอยในการทำ อี เอ็ม พี ก็คือแก้ปัญหาไดบายนะ ดังนั้นดังนั้นจังหวะ
การเปลี่ยนแล้วถูกไหม
ไอเทรดรถไม่เกี่ยวดิเอาจังหวะบัมกันแบบ ชนละมุนชนเกแล้วอ่ะ
ก็ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่มันจะบัมกันจอดเทรดนี่แหละพี่ก๊อฟ
ใช่
ก็จัดเทรดก็ต้องก็ต้องก็ต้องความเสี่ยงป่ะก็ต้องการวงแดง
ไอ้แม่ตอนนี้เข้าใจหมายถึงว่า พอมันมันอยากให้มันให้แก๊งมันได้เปรียบนิดนึงอ่ะมันไปวาง อี เอ็ม พี หน้าบ้านแก๊งอ่ะเข้าไม่ได้เลยนะพี่ก๊อฟ
ไม่ไม่ไม่กูบอกแล้วว่า อี เอ็ม พี ไม่ใช่ spike trap อันนี้กูย้ำกับตำรวจไปแล้วว่า อี เอ็ม พี เอาไว้ช่วยเคสอย่างเดียว
เขาเขาเพิ่งใช้ไป
วางหน้าบ้าน
ผมเลยเข้าใจผิดกัน
อ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมร่าง อี เอ็ม พี ให้ชัดเจนเลยแล้วกัน
ใช่ใช่ก็เลยต้องคุยให้ชัดเจนว่าสรุปเอาไง เพราะเขาล่าสุดเขาวางผมเห็นเขาวางบนหลังคาบ้านโอเคอะวางตรงประตูเลยอะ
อ่าใช่ใช่ใช่โดนโดนวางบนหลังคาเมื่อกี้เลยเอาเมื่อกี้เลย
ใช่ครับ
เมื่อกี้บน
ไม่มันมีศพเยอะเหรอมีศพเยอะไหม
มันมันมันก็ service ศพอ่ะพี่ก๊อฟ
ใช่มัน service
แต่ว่า
ไม่ได้ไง
มันไม่ได้ trade ศพนะแต่เขาปิดไม่ให้แบบว่า
ใช่ไม่ให้เล่นในบ้าน
เอาเอาเอาศพ
ยังไม่ได้ซัดเลยครับกาชายังไม่ได้ซัด
เลยพี่เมื่อกี้เลยผมมีหลักฐานให้ดูแล้ว
ไม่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 คือตอนนี้ตอนนี้พวกมึงต้องรับ feedback กลับมาเว้ยเพราะว่าเราอันนี้กูพูดตรงๆกูเป็นคนสั่งให้ตำรวจใช้ อี เอ็ม พี เองเพราะว่าส่วนหนึ่งเลยคือตำรวจอะน้อย แล้วเวลาแก๊งอะมันกระทืบเขาอะเขาสู้ไม่ได้เว้ยคือกูก็เลยเอา อี เอ็ม พี เนี่ยเอามาใช้ช่วยเหลือศพ ให้กรณีเห็นเห็นภาพง่ายๆนะสมมติว่ามึงมีศพอยู่หมดสิบศพจอดกันอยู่หน้าพาวอย่างเงี้ย และตำรวจเปิดวงแดงมากลายว่าตำรวจต้องวิ่งหนีแก๊งอ่ะเพราะสู้ไม่ได้แต่กับการถ้ามี อี เอ็ม พี ใช่ไหมมึงตำรวจกลางวงแดงเสร็จเอา อี เอ็ม พี ปักตรงนั้นศพร่วงลงมาขโมยศพทุบก็ยังได้อะยังดีกว่าเพราะไม่ได้คิดเอาไว้ไฟอยู่แล้วรวมไปถึงพี่บอกเขาแล้วว่า อี เอ็ม พี ของตำรวจเนี่ยไม่ใช่ spike trap ไม่มีสิทธิ์ไปเปิดวงแดงแล้วไปวางหน้าดักเช่นอุโมงค์เอซับเนี้ยไปวางดักซ้ายขวาเลยรอออกมาไม่ได้
หมูเซียออกไปไหนครับไม่ได้ออกนี่
ก็คือตอนนี้สองกรณี
หมูเซียยังเล่น story อยู่เลย
ในจังหวะที่ศพมันกองอยู่ที่เดียวกันโดยที่แบบ
ไอ้โคบี้
น้อยกว่า
ยังอยู่
แต่จังหวะหนึ่งคือจังหวะที่
ใครใครตรงนี้มีเหรียญร้านมาตรงนี้หน่อย
หรือว่าหรือว่าน้องจะออกเหรอครับ
ปักเลยไม่ต้องสน แต่จังหวะ trade อะไอ้ตรงส่วนเนี้ยพี่ว่าในอินรู้อยู่แล้วว่ามันก็ต้องปล่อยเขาเล่นไม่ไม่ได้
หรือว่าน้องจะหรือว่าน้องจะออกเหรอ เอ้าใช่เหรอครับ
เฮ้ย
ตอนนี้ผมไม่รู้เลยอะ
หาย
ฉ่ำย้อยเหยียน
ที่งที่งกู
มีหนึ่งพลาวหนึ่งพลาว
เฮ้ยใครอยู่ตรงนั้นอ่ะมีเหรียญกันร้านมาหน่อย
ไปแล้วแปดสิบห้าเหรียญ
ใช่มันมันต้อง feedback พวกกูมาเว้ยว่า feedback มันเป็นยังไงในการเอาไปปัก อี เอ็ม พี บ้านนะเพราะว่ามันก็ case study เว้ยมึงต้องบอกพวกกูมาพวกกูได้ปัก อี เอ็ม พี ให้ดีขึ้นเว้ยบอกว่ามันมันแบบมันมันเหี้ยไหมมันรู้สึกยังไงมันแบบยังไงขอความแบบ gameplay อ่ะไม่ได้เอาอะแบบไม่ได้เอาแบบเอาผลประโยชน์อ่ะเอา gameplay อ่ะ
อ่างั้นงั้นผมเสนออย่างนี้
เออ
ในในวงบ้านอ่ะไม่ควรวาง อี เอ็ม พี เลยครับ
ก็คือในเขตบ้านในเขตกูทั้งหมด
ใช่ก็เหมือนกันสมมติว่าผมไปบุกตำรวจสอนอจริงๆถ้าอ่าถ้าตามหลักเหมือนกฎของหมอก็คือถ้าวางในเขตของหมอจะไม่มีผลถูกไหมพี่เหมือนกันผมไม่อยากให้มานั่งวางในเขตบ้านของผม เหมือนกันเพราะพวกผมก็ต้องการ trade ต้องการ service อยู่ในบ้าน
เทพไม่รวมกลุ่มเว้ยดูเสื้อก็รู้
อันนี้อันนี้มึงมึงต้องเอาไอ้ feedback มาเพราะว่าเดี๋ยวกูต้องไปถามตำรวจคนนั้นเหมือนกันว่าทำไมถึงไม่ปักในบ้านเหตุผลในการปักมีอะไร
มีไม่กี่คนหรอก
ถ้าใช่คนที่ถือไม่มีคนในอินแล้ว
ด้วยซ้ำ
เราต้องไปคุยกับเขาไงว่าเหตุผลในการปักเพราะเป็นอะไรเพราะว่าเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตำรวจใช้ อี เอ็ม พี อ่ะมันมันก็ใหม่อ่ะมันก็มีหลายๆอย่างที่ยังไม่ลงตัวแล้วก็เราต้องตบให้เข้าที่เข้าทางแบบนี้ก็เลยบอกว่าขอเป็นแบบรับ feedback ดีกว่า
นี้ดีกว่าแต่ก๊อฟผมว่า อี เอ็ม พี อ่ะปัญหาเยอะปืน อี เอ็ม พี ดีกว่า
มึงปืนโกงกว่านี้อีก ปืนยิงปึ้งปึ้งปึ้งล่วงแล้ว
ให้
นะปืนโหดไปถ้าปืน
โอกาสไม่ให้เล่นเลย
ยอกยอกยอกมาเดี๋ยวกลับมาแล้วล่ะโอเคตามนั้นฝากเรื่องด้วยครับเรื่องเรื่องการบัฟตำรวจอ่ะฝากด้วยเดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต่างคนต่างถอยแล้วกัน
เอาไว้ขายมานะ
น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับขอบคุณมากครับ LK ครับ
เฮ้ยเอา
จดไม่ทัน
มีมีมีใครมีอะไรไหมไม่น่ามีแล้วเนาะ
เรื่อง อี เอ็ม พี หน่อย
แล้วนี่คุยจบไปยังวะเนี่ย <coughs> ไอ้ยาแกงเรือนไปไหนแล้วเนี่ยแกงเรือน
ผมว่าจะยืมอ่ะ
เอาเอามือออก
เดี๋ยวผม
อะไรวะ
ขายให้
แปดพันว่าไงจะไปตีไม้อีโวต่อเนี่ยแล้วตีติดด้วยนะ เตือนแล้ว เฮ้ย สนับอยู่ที่เพื่อนเว้ย มีเหมือนกันเว้ย เฮียตีไม้อีโวไหมครับเฮีย
โอ้ไม่ไม่ตีเลยครับ วันนี้พี่โดนมันด่ายับเลย
ใช่เหรอ
แต่มันรู้มันรู้จักพี่ได้ไงไม่รู้พี่ไม่รู้จักมันสักคนนะฮะ
พี่ไปพี่ไปอยู่แก๊งไหนมาหรือเปล่า
ไปไปอยู่แต่มันเฮดมา แต่ว่าแม่งใครก็ไม่รู้อ่ะไอ้ห่า
ตอนที่ผมไปหลุดที่เลเบลผมโดนเหมือนกัน
เออโดนยับเลยเหรอ
รออะไรอะผมโดนไอ้บ้าอำนาจทั้งนั้นที่เมืองผมไม่เข้าอ่ะงง
แม่งมันแม่งมึงด่าไปทั่วมันด่าไปเรื่อยไอ้เหี้ย
อย่าไปคิดเยอะครับชิว
จริงพี่ชิวๆอยู่แหละใช่